บัดเอ่ย บัดนั้น วายุบุตรคิดแล้ว เอ่ยเฉลยขาย ท่านางมวย ด้วยข้า ตีสายบาดแผลน้อยใหญ่ คงมีมา หนึ่งลงกาอยู่ใต้ เอ่ย ที่ประทับ ศพหรือจะทวนกลับเอ่ยขึ้นมา รูปนี้ดีร้าย จำแรงมาข้าของชันสูตร เอ่ยเผาไฟลอง